สวัสดีครับผมแล้วอยู่กับเกม Pocket Hero กับผมฮัลโหลไมค์กดกับนายวุฒินะครับผมอ่า วันนี้เรามากับคนพิเศษของเรานั่นก็คือใครเอ่ยนะผม เราได้ทำการซื้อฮีโร่มาหนึ่งตัวนะครับผมนั่นก็คือออสการ์นะครับผมนี่เอ่ยนักธนูของเรานั่นเองนะครับผม นี่เลยนะผมทีมนี่เลยออสการ์นะผม damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมยังค่อนข้างเบาอยู่เนาะ ของก็ยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม ส่วน shop ก็ยังสุ่มไม่ได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวเราพาออสการ์ไปเก็บเลเวลก่อนเนาะเหมือนจะบู๊เลยเหมือนจะแย่นะผมไปเก็บที่ ด่านไหนดี ด่านนี้ก่อนไหมโอเคเริ่มที่ด่านนี้ก่อนนะผมดูออสการ์ของเราจะจะเป็นยังไงนะผมต้องบอกว่าเราจะสามารถบังคับได้ยังไงนะผม โอ้มาเจอบอสด้วย เอ้า ไม่ได้เอาออสการ์มาเลยเนี่ย กดไปเลย เอาลืมเอาออสการ์โอ้เอามาอยู่โถเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตีขอร้อง เออ ช่วยกันตีนะผม ยิงออสการ์เรา เหนียวครับผม ดูว่า skill ทำอะไรโอ้ยมีโอ้ยยิงค่อนข้างแรงเลยเนี่ยออสการ์ เออเออให้มันรู้นะครับผมว่าใครเป็นใคร อุกกาบาตจงมา อะไร โอ้ติดคลินะครับผมไม่รู้คลิจากใครนะแรงนะเนี่ย โอ้ใช้ได้ เวลขึ้นโอ้เวลสิบสอง ออสการ์เราค่อนข้างบางนะครับผมแต่ damage ก็ค่อนข้างจะ ยังไงดีเหมือนยิงให้ติดคีไหมประมาณนั้นนะครับผม อันนี้เป็นการทดสอบฮีโร่นะครับผม เฮ้ยอะไรวะ สี่สิบโอเคใส่เข้าไป ขายไปครับผม เมื่อไม่รักดีก็ขายมันไป อะไรอยู่ด้านไหน โอเคนี่เลยเราเจอกับ อ่าเด็กแว่นของเราแล้วนะครับผมตัวนี้เขาจะให้ไอเทมพิเศษของเรามานะผมถ้าผ่านได้นะ เออเออยิงเข้าไป เฮ้ยตัวนี้ยิงตรงนี้แล้วกัน ต้อง ทันเดอร์ลงครับผม เออยิงมันเข้าไปพอเริ่มหลายตัวเริ่มบังคับยากนะครับผม ยิงเข้าไป โอ้โห ยิงแม่งโคตรแรงเลย ออสการ์ ทำไมแกทำอย่างงี้ไม่ได้แรงอะไรเลยนะเนี่ย อารมณ์น้อย สโลว์ไว้ด้วย เออ เออ ให้มันรู้ซะบ้างนะผม เออ เรียบร้อย ตรงนู้นแล้วกัน บรุม ออสการ์ยิงเข้าไป เออ เอริก หลังจากที่แกเปลี่ยนร่างมาแล้วนี่ แกเหมือนจะทำอะไรได้บ้าง หุย มันต่อยแล้วอะ skill เป็นไง ยิงเข้าให้นะครับผม ทันเดอร์มา เออ ผ่าหัว หุย ทำไมแกถึงทำงี้ฮะ ตะโกนออกมา มา มาสู้กันใหม่นะครับผม กลัวที่ไหนอ่ะ เออ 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 ให้มันรู้ซะบ้างนะครับผมว่าใครเป็นใคร เอริกพออัพมา เอ่อ เป็นเหมือน berserker แล้วค่อนข้างจะแรงอยู่พอสมควรนะผม แรงแล้วก็ damage ค่อนข้าง เอ้ย ตีนมานะผม ซึบ ซึบ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว แลก แยกกัน อุกกาบาตจงลง ไปไหนนะ ตะโกนนี่ อาชา มา มาตีชะนี่นะผม ดีดเขาให้สักที แล้วก็อีกสักที เรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอาเอลิกไปตีนะครับผม เดี๋ยวมั่วนะเนี่ย เริ่มมั่ว เออ เออ เยี่ยม มาตี เอ่อ ตัวเวทเราหมดเลย ยิงมัน ช่วยกันยิงมัน โอเค ทีนี้หันมาดูไม่วัวกระทิงนะครับผม เออ มีอีกไหม โอ้ย เอลิกเราก็ค่อนข้างตีแรงนะผมพอเราใช้บัฟแล้วอะ เอ้ย ไม่เป็นไรสักอย่าง สู้ได้นะผม ผับ หลบ มุ้ย เวนเอ้ยนะผม สู้ฮัน เออ เออ ไอตัวธนูอะไรก็ น่าจะเวฟนี้เวฟสุดท้ายหรือเปล่า แน่ เรียบร้อย สิบสามแล้วนะผมเดินสิบสามแล้ว ได้อะไรเอ่ย ร้องไห้ทำไม ไม่ต้องร้อง ออกมา โอ้ได้เงิน โถเอ้ยนะครับผม ได้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรจบ อะไร โอ้ ได้เพชรเจ็ด เยี่ยมยอดกระเทียมดองนะครับผม อันนี้อะไร ใส่ให้ใครก็ไม่ได้ นี่มันดูดิมีอะไรมา เดี๋ยวขายเสื้อทิ้งครับผม เสื้อทำอะไรไม่ได้ มีแต่อะไรที่ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเลย อ่ะ อัพ skill หน่อยสิ ออสการ์นะครับผม อันนี้มันจะเป็น skill ไหม ผมคิดว่านะ เอาอะไรก่อนดี อัพพวก damage แถวนี้ก่อนดีไหม อันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรเนี่ย ใช้เพชรก็เยอะอยู่นะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ อันนี้สองเอง เออ เสียใจที่ไม่มีเพชรนะครับผม โอเค เราก็มาเริ่มกันที่ด่าน มาด่านจริงๆจังๆกันสักทีนะผม อะเชิบ จะไหวไม่ไหวยังไงเรามาดูกัน เฮ้ย อย่ามั่ว เฮ้ย หันมาช่วยตีหมาป่าก่อนเว้ย เฮ้ย ดีดมันออกนะครับผม หอนทำไมเล่าโดนยิงเกาะแตกแล้วเนี่ย โอ้ย เกือบตายนะเนี่ย แบบนี้ไม่ดีเลยอ่ะ เออ มา แล้วก็เรียกมันให้ไปตรงนู้นด้วยนะผม เอลิกเราแรงอ่ะ พูดตรงๆ หน้าปั้นมากเลย โอ้โห ตัวธนูเราจะตายแล้ว เฮ้ย วิ่งหนีก่อน ออสการ์ นายกำลังจะแย่นะครับผม ทันเดอร์ ให้มันไปตีเอลิกของเราตัวเดียวก็พอนะครับผม แล้วก็ buff เกาะให้มัน มี skill อะไรไหม ยิงหน้าเข้าไป ไอตัวนี้ด้วย เจาะเกาะได้หรือเปล่า ยังไงกันนะผม โหดแล้วมาโหด เฮ้ย เหมือนจะเป็นบอสเลยอะ มันต้องรีบฆ่านะผม เอลิกฉันมาช่วยแล้ว เย็ดเคมันไม่ใช่บอสนะครับผม แต่พอมันไอ้เนี่ยมันตีตายแล้วมันไอ้นี่ได้ด้วย สตีนจริงนะผม เออเจาะหน้าให้ ดีดทิ้งไปดีนะครับผม ช่วยกันช่วยกันให้มันได้เอสนะ เอลิกหมามาอีกตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ยหมาจะไปกัดหมอ ลุมมันไปเป็นตัวตัวไปนะครับผม เออผ่าหน้าเข้าไป ลุมมันเข้าไปแล้วก็ เจาะเกาะสักทีเป็นไงเกาะแตกนะครับผม โอเคผ่านแบบได้เอสด้วยนะเนี่ย ดีเหมือนกันนะผมผ่านแบบเอสนี่เรา จะได้ไอ้เหรียญด้วย นี่ไงเหรียญสีเขียวนะครับผม เรียกว่าเป็นแคลสนะครับผม อ่าเหมือนไอ้รางวัลเราจะได้ด้วยได้อะไรเอ่ยโอ้ได้มาห้าเหรียญให้ตายเถอะซาร่า ไม่มีเหรอ อุ้ยไม่เอาอันนี้ไม่เล่น เอ้า โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะครับผม ให้เรานึกว่ามีปัญหาแล้วเนี่ยใจหายหมด มันแบบว่า มันโอ้โห มีฮีโร่แล้วก็มีอะไรที่อัพได้ไหมเอออัพ พอกด ถ้า skill แรงกันนะเนี่ยผมชอบอยู่ โอ้ แรง แรงแล้วนะครับผมพอสมควรเลย โอเคอันนี้ max เต็มที่แล้ว โอ้ตังตั้งเยอะจะหมดตัวแล้วเนี่ย โอเค max แล้ว โอ้ตังหมดตัวนะครับผม อันนี้เหมือนไอ้นี่น้อยมากเลย เพิ่มเกาะน้อยแต่ว่ามันมี speed เป็น move click นะครับผม speed เฮ้ยเรามีเพชรเยอะ อัพ skill ก่อน ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย ห้า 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 ยี่สิบ พ่องตายนะผม อันนี้สิบเลยอะ ต้องเก็บอีกสิบแปดอันนะครับผม ปะ ชนกันในด่านต่อไป เพื่อที่จะเอา skill ให้ อ่า ออสการ์ของเรานะผม เอริกเราก็อัพขวานเต็มแล้วนะผมพูดเลย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ โอ้โอ้ตาย แทง แทง แทงเราจะเงิบเอานะครับผม ดีดเขาให้ แล้วก็ เจาะกรอบไปเลย โอ้โห เกือบตายนะเนี่ย เอริกเรา เอริกชนเข้าไป เราจะรวมทุกการโจมตีเข้าไป เข้าไปช่วยนายนะ เอริก อุกกาบาตจงมา อุ้ย มันมี skill ด้วยเว้ย เฮ้ย เออ มันมี skill ด้วยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย อย่ามั่ว อย่ามั่ว หมอเรานะครับผม แล้วก็ เจาะเกาะสักทีอ่ะ ช่วยกัน ดีดทิ้งด้วย ไม่ต้องเสือกนะครับผม โอเค โอ้ย ตัวบางๆตีไม่ได้เลยอะ แม่งตีแรงเกินนะครับผม อุ้ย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 มี skill มี skill จะเงิบเอานะเนี่ย เฮ้ย เอริกมึงยืนทำมะเขือเปราะอะไรแล้ว เพื่อนจะตายแล้วเนี่ย โอ้โห เอริกเรา มัน งามไส้จริงๆนะผม เฮ้ย อะไรเนี่ย อย่ามั่ว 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 ตัวธนูมันชอบไอ้นี่นะผม เออ มา อืม เราต้องให้เหมือนพวกประมาณ ตัวจอมเวทเราไอ้นี่นะเนี่ย ก็ ดีดทิ้งไป จะ เอส หรือว่ายังไง เอส หรือไม่ เอส ไปดูกัน อย่าไปตีหมอ ไอ้นี่ก็พูดไม่ฟัง โอ้โถเอ้ย เกาะจงมา อุ้ยอุ้ยจะตาย จะตาย อุ้ยเกือบตาย ยิงตัวเกาะเข้าไป ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้เอสหรือเปล่า เออ เออ นี่นี่ยิง ยิงตัว ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะผม เอลิกชวนไป เออ เราต้อง เฮ้ยเฮ้ยอย่ามั่ว อย่ามั่ว แทงอยู่ข้างหลังนะครับผม มั่วซั่ว ผับ จอเกาะ เอ้ยบ้าไปแล้ว โหดแล้วนะครับผม ดีทิ้งไปด้วย เออ เป็นไงหน้าแหก เฮ้ย สงสัยไม่ได้เอสแน่เลยผมผมว่า โอ้ไม่เอสแน่เลยผมว่า คิดว่านะเนี่ย ยังไงกันนะผมไม่มี skill อะไรเลย เอสไหม เอสเถอะโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้เอสนะครับผม เอสด้วย อ่า victory นะผม โอ้ ชนะทีได้เพชรยี่สิบสาม แจมแมวอยู่นะผม ตัวธนูเราได้ skill มาใหม่แล้วนะครับผม ผมอัพเลย แล้วผมออสการ์ไหนล่ะ skill ของนาย อยู่นี่ตั้งหากนะครับผม อ่าอัพให้เขาไปเลย ภาพเป็นยี่สิบนะครับผม นี่อะไรสิบ อันนี้เป็น passive นะครับผม อืม เราเอาไปนี้ก่อนดีไหมหนักดีสิบโอเค โอ้ เดี๋ยวมันก็สิบหกนาทีแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะจบ part กันดีไหม ขายได้ไหมเนี่ย ขายไปเลย ได้อะไรมีอะไรมา โอเค เดี๋ยวผมจบ part ไว้ใน part นี้ก่อนนะ เพราะว่า สิบเจ็ด นาทีแล้วอะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะผมแล้ว เราก็มาเจอกันใน part ต่อไปนะผมว่าเราจะเล่นพระออสการ์แล้วก็เอริก แล้วก็คุณหมอแล้วก็จอมเวทของเราไปถึงไหนนะผมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมสวัสดีครับ